ส่วนชาวอำเภอเบตงค่ะก็ได้รวมกันแสดงความอาลัยต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทั้งรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรณอำเภอเบตงและปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าค่ะ ภายหลังสำนักพระราชวังประกาศว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคตประชาชนชาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลาก็ต่างรู้สึกสลดใจและเศร้าโศกอย่างหาที่สุดมิได้บรรยากาศทั่วทางอำเภอก็เต็มไปด้วยความอาลัยอย่างสุดซึ้งขณะที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงประชาชนรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าก็ยังคงออกมาจับจ่ายแล้วก็ค้าขายกันตามปกติแต่สีหน้าแล้วก็แววตาของหลายคนแสดงถึงความเศร้าโศกต่างกล่าวถึงพระราชกรณียกิจอันทรงคุณค่าของพระองค์โดยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้โดยหลายคนเผยว่าเมื่อทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าของสมเด็จพระพันปีหลวงก็ต่างรู้สึกใจหายพูดไม่ออกเพราะทรงเป็นส่วนรวมจิตใจของปวงชนชาวไทยและทรงมีพระเมตตาแก่พระสกนิกรตลอดมาค่ะ
แม่ค้าท่านหนึ่งในลาดสดเทศบาลเมืองเบตงก็ได้บอกค่ะว่าตลอดชีวิตไม่เคยลืมพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงห่วงใยประชาชนทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะในพื้นที่ธุรกันดารทั่วประเทศรวมทั้งอำเภอเบตงเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ซึ่งในครั้งนั้นยังห่างไกลความเจริญพระองค์เสด็จมาพร้อมกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อส่งเสริมอาชีพและก็คุณภาพชีวิตของประชาชนเมื่อเช้าก็ยังคิดว่าเป็นข่าวไม่จริงพอเพื่อนส่งไลน์มาถามจนกระทั่งมีประกาศจากสำนักพระราชวังก็รู้สึกเศร้ามากเหมือนสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของคนทั้งแผ่นดินซึ่งในหลวงก็เปรียบเสมือนพ่อส่วนสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็เปรียบเสมือนแม่ก็ขอให้พระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัยค่ะทางนี้เนี่ยประชาชนในพื้นที่อำเภอเบตงก็ต่างพร้อมใจแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวงโดยหลายหน่วยงานก็ได้เตรียมจัดสถานที่ลงนามแสดงความอาลัยเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความเคารพและก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะ